ตอนนี้เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเก่าออกนะครับผมน้ำมันเก่าออกครับจะไหลออกทาง โฮนนะครับผม นะครับ ดูว่ามันจะออกมากี่ลิตรก็สังเกตได้ที่นี่ครับผมที่ ถังเก็บ นะครับ มันจะดูดออกมานะครับ ดูดออกมากี่ลิตร นะครับ ก็ มันจะมีขีดบอกอยู่เราก็เติมเข้าไปตามตำแหน่งเดิมนะครับผม มันก็อยู่ประมาณสัก3 ลิตรครึ่งถึง4 ลิตรนะครับ น้ำมันเกียร์แต่ละรุ่น เติมน้ำมันเข้าไปนะครับ ตอนนี้ให้ช่างเติมประมาณ4 ลิตรก่อนนะครับ สังเกตน้ำมันครับจะไหลลงมาที่ถังเก็บน้ำมันใหม่นะครับ ตอนนี้ทำการ เติมน้ำมันเข้าในเครื่องยนต์นะครับผม ครับโดยการ เปิดสวิตช์เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ได้เลยครับน้ำมันใหม่จะไหลเข้าไปนะครับผม ดูจากสีน้ำมันใหม่กับน้ำมันเก่ามันจะต่างกันนะครับ พอเติมเข้าไปจนหมดมันก็จะเกิดสุญญากาศอย่างนี้เหมือนกันครับนั่นคือเราดูดเข้าไปหมดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ flushing นะครับผม ตอนที่เราเติมเนี่ยเติมน้ำมันเข้าไปเนี่ยเราห้ามสตาร์ทรถนะครับ เพราะว่าแรงดันของรถเนี่ยมันจะสูงกว่าแรงดันของเครื่องนะครับผม นี่เริ่มจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ฟอกเสร็จนะครับ เราก็ทำการถ่ายทิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการ หมุน ลูกศรมาที่ตำแหน่งบนนะครับผมเพื่อเป็นการถ่ายออกอีกรอบหนึ่งนะครับ สังเกตน้ำมันจะไหลออกมาทิ้งออกมาแล้วครับ ที่ท่อถังทิ้งน้ำมันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิด เขาดูดทั้งหมดก็ตรงนี้จะเป็นสายจะใสๆเหมือนสุญญากาศนะครับผม